กินเห็ดแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง เห็ดเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี อุดมไปด้วยวิตามิน โดยเฉพาะวิตามิน บี ซึ่งจะช่วยควบคุมการทำงานของระบบย่อยอาหารครับ มีใยอาหาร มีโซเดียม และน้ำตาลต่ำครับ เป็นแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น ซิลิเนียม ทำหน้าที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจครับ โพแทสเซียม ลดการเกิดโรคความดันโลหิตสูงครับ ทองแดง ทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของธาตุเหล็กครับ นอกจากนี้เห็ดยังประกอบด้วยโพลีแซคคาไรด์ที่จะทำงานร่วมกับแมคโครฟาจซึ่งเป็นเซลล์คุ้มกันขนาดใหญ่ที่ออกจากหลอดเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อ และจะไปจับกับโพลีแซคคาไรด์ที่บริเวณกระเพาะอาหาร และนำไปส่งยังเซลล์คุ้มกันตัวอื่นๆ ช่วยกระตุ้นวงจรการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยเพิ่มปริมาณ และประสิทธิภาพของเซลล์คุ้มกันธรรมชาติ ให้ทำหน้าที่ทำลายเซลล์แปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย รวมถึงพวกไวรัสและแบคทีเรียอื่นๆด้วยนะครับ